สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนทำ สอนโหลด YouTube จากเพลงจากเพลงใน เอ็ม พี สาม ไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราวางที่เพลงนะคะ วางลิงก์ไว้ที่เพลง ลิงก์เพลงอะไรก็ได้นะคะ ลิงก์มันจะแสดงลิงก์ออกมานะคะ พิมพ์ช้าไปนิดนึง แล้วภาคมันไม่ค่อย พอดีนะคะ บทลงสักครู่ค่ะกำลังรับลิงก์อยู่นะคะ เพลงอะไรก็ได้นะคะ โหลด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 มานะคะ โหลดเพลงอะไรก็ได้ค่ะ เราโหลดเพลงนี้นะคะ มาเพลงนี้มันใช้ไม่ได้ค่ะ นะ เดี๋ยวจะดู เดี๋ยวภาพมันจะไม่มีสัญญาณ เราไปต่อกันเลยนะคะ เมื่อกี้แสดงแผนที่ปิด ดาวน์โหลดไฟล์ นะคะ เราไปดูที่แอปมินะคะ Music แต่ละคนจะไม่มีนะคะ ก็คือแอปเพลงนี้มันมี มันเสียคือมันโพสต์ไม่กี่วินาที นะคะ เดี๋ยวเราไปสร้าง เราจะไปสร้างอันใหม่กันนะคะ
สวัสดีครับ ผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกง อยากโดนแทงแล้วไปโผล่โรงพยาบาลเฮ้ยเฮ้ยอยากคานในงานบวชปริตึงเขามารับกูหนึ่งหกหกเก้าเขามารับกูสิเฮ้ยเฮ้ยอยากเป็นอัมพาตเฮ้ยอยากเลือดสาดเขามาปาดกูหน่อยดิเบื่อแล้วกับปีจิ้มมะม่วงเฮ้ยอยากนอนล่วงอยู่ในไอซียูใครเก่าเข้ามาวัดกูดิใครเก่าเข้ามาวัดกู อยากหลับแบบไม่ตื่นว่ะเฮ้ยอยากหลับแบบไม่ตื่นว่ะเฮ้ยสำลีเข้ามาซับกูเฮ้ยสำลีเข้ามาซับกู เข้ามาจัดกูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจัดกูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจัดกูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจัดกูหน่อยดิ
อ่ะ มากันต่อนะคะ เนื่องจากเพลง On the Ground ไม่มีสัญญาณ คือมันมาไม่กี่วินาทีอยากทุกคน เราจะมาหาเพลงใหม่กันค่ะ หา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 ต่อหาไปเรื่อยๆ หา จะหาอยู่ทุกวัน ถึงผู้ติดตามจะศูนย์คนนะคะ เราก็พยายาม ที่จะให้ผู้ติดตาม มานะคะ ไปที่คัดแชร์แล้วก็ไปที่คัดลอกลิงก์ออกจากแอป YouTube ไปแอป Google นะคะ ไปที่ค้นหาแล้วก็พิมพ์คำว่า เอ็ม พี สาม นะคะ เอ็ม พี สาม ทบทวนให้อีกทีหนึ่ง <laughs> เราก็ไปที่ ที่ตรงนี้นะคะ ที่ชี้เมื่อกี้นะคะ แล้วก็กดไปเลย นะคะ กดไปเลยค่ะ มากดยังวะ เรียบไปแล้วนะคะ ต่อ ต่อไปก็ทำขั้นตอนเหมือนเดิมค่ะ ที่อธิบายไปนะคะ ขี้เกียจอธิบายเยอะ รอสักครู่ นะคะ รอสักครู่ อ อร่อยมากนะ <laughs> ขนมนี่อร่อย มันช่างอร่อย อ่ะ เดี๋ยวอันนี้เพลงนี้นะคะ ดาวน์โหลด กดที่ดาวน์โหลดค่ะ
สนับสนุนโดยธัญพืชตาไร่ทิพย์
ออกจาก Google นะคะ แล้วก็ไปดูว่ามันดาวน์โหลดยังไง นะคะ นี่ค่ะ ส่วนถ้าไฟล์มัน มันสั้นเกินเราสามารถลบแบบนี้ได้นะคะ นะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดแอป ไม่ใช่ขออภัยค่ะ ดาวน์โหลดเพลงที่เรา เอ่อ คัดลอกลิงก์ดาวน์โหลดมาทุกอย่างนะคะ อ่ะ ดาว ดาวน์โหลดเสร็จยัง <laughs> คิดไม่ออก กันนะคะ ต่อไปเราก็เข้ามาที่แอป Mi Music นะคะ
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
เพลงก็เท่านี้ก่อนนะคะ เราก็จะ ทำอะไรวะ
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
ตอนนี้ไฟล์มาแล้วนะคะ โหลดเสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ แต่โทรศัพท์แต่ละรุ่นนะคะ ก็จะไม่เหมือนกัน นี้ ช่องที่เราของเราใช้เป็นโทรศัพท์ Redmi เก้า เอ ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย.